เอ้า อาจารย์ ดินเหลือบักหลาย เฮ็ดจั่งใด ดินมันเหลือบักหลาย
สิเหลือไปไสดิน
ฮะ
ดินมันสิเหลือไปไส
กะทั้งคูอีกเด้
คูบ่ได้เอาออกเลย
กูบอกมันเอาออกแล้ว ว่ามัน <laughs> กูบอกมันมาหั่นนี่ เดี๋ยวมันมาลอกข้างหน้าให้ ใส่ว่าปลูกอ้อย
ท่านอ้อยมันบ่มาปลูกให้ข่อยจักเทื่อ ไอ้บักห่า
บอกมึงนั่นน่ะมาปลูก
แต่มันปลูกบ่เว้ย
โอ้ย ไร่กว่าบ่อาจารย์
มัน 3 ไร่กว่าๆ นี่แหละ ต้องว่าได้แค่ 2 ไร่อะ 2 ไร่
เออ ดินแห้งมันสิปลูกเกิดบ่
ข่อยสั่งเขามาเจาะน้ำแล้วมื้อนี้นี่ ข่อยสิลงโซลาร์เซลล์น้ำหยด มาเบิ่งเลย อ้อย 2 ไร่ 100 ตัน
2 ไร่ 100 ตัน
อีหลี มือเขามาสิมามื้อนี้แหละ บ่ทันได้เห็น
ผู้ใด ผู้ใด
ช่างอิหยังดอก
เท่าใด
17,000 18,000
จักนิ้ว
ทางไหน ช่างกลบาดาล
เจาะลมนะ คือถืกแท้
ราคา ถ้าหน้าหา มือหา
จานมึงบ่ฟ้าวตบ มันหยอดบ่ได้เด้อ ตบดินไปใส่วะ
ผมไปหาเอาเทกัน
ฮะ
เดี๋ยวถ้ารถเทได้บ่ได้
มันหยอดบ่ได้ มึงก็เจาะให้เขาหยอดวะ
คันเอาไปอยากเทกัน เดี๋ยวเทได้บ่ได้
โอ้ย ไปกูก็บ่ได้เงินแล้ว กูบ่ได้เกรด กูเทแม่งตัวตีบตัวแดนแล้ว
เทเลย มันจะมาเทอะไรมาเลย
กูจุ่มแม่งแต่อยู่หม่องนั้นแหล้ว ให้มึงเกรดอะไรเอา
เทตันตายอย่าบอกอย่าไปเทไปวะ
สร้างวะ นี่ฮะ
เจ้าอยากได้ลงที่ไรเทดีๆ วะเนาะ
เทแม่งทั่วทีปทั่วแดนละ เทที่มันกว้างกว่านี่ ไปเมื่อไหร่นี่
เอาพร้อมแล้ว
อิหยัง พร้อมแล้ว กลับมาแล้ว แกว่าสิไปมื้อใดก็บอกแก แกสิล้างรถถ่า เอามันจะสิได้แกะง่ายเนาะ บ่สกปรก
บอกเพิ่นว่าแล้ว
<laughs> เงินเบิดยังเงิน เงินเบิดเลย รถไถเนี่ยเป็นฮูจกโป่งเจงเป่งอยู่
โอ้ย
<laughs> ยังมีเด้อรถแอร์ มันมีรถแอร์สกปรกปานนี้ เบิ่งเนี่ย เอ้า เอ้า
สูบยาเนาะ
เอ้ย ดีเนาะ
ว่าเด็กเส้นไป
สามอันในจาน นั่น ฝรั่งมาสั่งดินตัวนั้น ก็จะมีหลายสังกัดนะครับ จักร้อยละอาจารย์ เบิดนี่
300
300
หมู่โควิดมาลงได้244รถ
แสนหนึ่ง ดินมันเบิดบ่คือจั่งใด
ดินเบิด
โอ้
บ่พอ
มัน
ยังไงอ่ะ
คือบ่เอาเบิดเลย
ไส
มันคือบ่เอาเบิดเลย
เบิดไส
บ่ต้องให้เขาไปขายหม้องอื่นแหม
เขาลงของเจ้าของดี
เอ้า คือว่าได้ไปขายหม้องอื่นหลายอยู่
ก็ไปขายอยู่นี่เขาสั่ง ของเจ้าของแกยังบ่พอเลย
พ่อใหญ่ฤทธิ์บ่ให้ลอกบ่นะ ลอกคือของมึงเป็นหยัง มึงไปถามไป ฮะ
เพิ่นเซ็งสั่งดินในเวียดให้ไปเทนำไฮ่นาเพิ่นอยู่ เพิ่นสิหม่องใดมันน้ำต่ำหม่องน้ำสูงเพิ่นบ่ลอก
เออ
เกรดยังบ่เกรดเลยพะยานเพิ่น
ฮะ
สั่งดินไปลงไว้
กะลอกนาเพิ่นให้เทิงแหม ไปถมบวกไว้ ไปบอกเพิ่นไป เนี่ยนามึงยังลอกจน
จักเที่ยวแล้ว
ต้นมึงฉีกทีละสองเลย มันบ่ได้นำมึงหรอก ฉีกเลย ฉีกเอา ฉีกเอา รถกูมา มึงฉีกสองเลย คันหนึ่งบ่ต้องฉีก บ่เป็นหยัง
ไปฉีกกัน
มันบ่ได้จ่ายดอกเงินน่ะ
ขี้ตมมา 30 เที่ยวเนาะ 32
อาจารย์เอาบ่กินนำกันอาจารย์ แม่มึงบ่ฮู้ดอก กินนำกันเลย กินของแม่เจ้าของนี่ เจ้า
ไปไม่ได้ ไม่ได้เอ็มร้อย
เอาแม่งัวจัก 2 โล
งัวเฒ่าอยู่บ้านก็ได้อีกก็ผ่าน
ไปที่ดิน ส่งเอกสารให้เขา
คนไทย
เออ ไปส่งฌาปนกิจ
รวยปานนี้มันผิด มันคนเป็นเขา
ส่งเอกสารซื่อๆ เอาไปให้เขาซื่อ บ่ได้ไปติดต่ออิหยัง เขาฝากให้เอาไปส่ง เนี่ย อาจารย์สัปเหร่อสิปลูกคฤหาสน์ มันคือสิเฮ็ดหยัง
สิเฮ็ดเปิดอู่ครับ
เปิดอู่ อู่นอนน่ะนะ
อู่นอน สิเฮ็ดธุรกิจครับ
เอาเสื้อตัวใหม่มาให้นะ
เสื้อ
สีขาวมันเปื้อนว่ะ
ยัง
เสื้อไหม
เป็นหยัง
สีดำให้ผมมา
ฮะ
สีดำนั่นสีขาวมันเปื้อน
มึงทำเอาเองตัว ไผบอกเสื้อบัดนี้ใส่เฮ็ดงาน มึงก็เป็นบ้าเนาะ
ข้อยสิไปงานแต่งแหละ บังเอิญมื้อนั้นข้อยตื่นสวย
ขี้กูนี่ ก็โทรเอิ้นเลย มึงบ่มีสัจจะเลย
บ่แม่น ผมตื่นสวยอีหลีมื้อนั้นน่ะ
อย่ามาตื่นสวยเถอะ
ครับ มันขุดได้เลิกไป
เมา นอนถ่าจนฮอด
ขุดบ่เข้า
ตี 2 ตี 3 บ่ได้ไปเนาะ
เป็นเกาะเป็นเกาะเลย ว่าบ่ต้องเอาดี มาเอาหม่องเทิงโน่นนี่ มันเขาให้อยู่นะ เอาเลยว่าซั่น ว่าขุดแล้วก็แล้วดอก มันบ่ได้สั่งไปถมคืนดอก จงไว้ให้แต่แตกยังโน่นเทิงนั้น
จอดรถ
ฮะ
หาได้ไปเฮ็ดรีสอร์ท
โอ้ย ไปเฮ็ดจังมื้อนั้น นี่อยู่หม่องนี้ก็เหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวพูดละ 10 เที่ยวยังนี่ แต่แล่นแต่เช้ามานี่
ถ้าเช้ามานี่บ่แม่นได้ ออกมา 80 เที่ยว ว่าได้ 30 เที่ยว
นี่สัปเหร่อร่ำรวยจัดครับ อย่าดูถูกอาชีพสัปเหร่อนะครับนี่ ครับ เลี้ยวขวาตรงหัวนอนนะครับ
เห็นไหม ก่อนถึงโรงเรียนอ่ะ เห็นไหม มันเป็นสี่แยกใหญ่นะ
อ่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สัปเหร่อ
เลี้ยวขวามา เลี้ยวขวามาแล้วก็จะเห็นปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวมารอติดตามว่าไอ้ไทยครับ สัปเหร่อสิเฮ็ดหยังตัวนี้ ถมที่เฮ็ดหยัง